ครับ มาเนอะมากินข้าวด้วยกัน กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงด้วยกัน อบไก่ แกงเห็ดถอบ อันนี้ จิ้นส้ม เล่นกับไอ้จันนี่แล้ว ตีแน่ๆเล่น ไอ้แหงนด้วยวันนี้นะ เล่นไอ้แหงนคนเดียว โน่ ขออนุญาตก่อนเนอะ แก้ขาวปากก่อน มานี่ กลางอ่างแม่ตากเนอะ เวียงชัยไหมนะวันนี้จะนอน วันนี้นอนอ่าง <laughs> บ่ใจอ่างน้ำร้อนน้ำเย็น <laughs> อ่างน้ำธรรมชาติเนอะ อ่างน้ำแม่ตาก เหมาะบรรยากาศเหมาะขนาดนักเนอะโอ้โห มีสวรรค์เหนือ สวรรค์จั้น เจ็ดจั้นแปดวะนะโอ้เหมาะเนาะ แดดลมลมตกเนาะเนาะคั่วไก่วันนี้เมียใจดีคั่วไก่แกงเห็ดถอบ เนาะ ห่อเข้าเรายังกับกินเป็นสาวคน <laughs> เมียเขาถึงใจดีแต่ห่อ <laughs> เลยได้แหงนก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ เอา อ่า
ลองจิ้มไปแล้วเราเราเราเอานี่นะบ่เคยกิน
เอาเลย มาเลยลอง
เดี๋ยวมันจะได้มัน
อืม อืมแกงเห็ดถอบนะ
มันปูมันปลา
สุดยอดครับเด้อ กินข้าวด้วยกันนะ แบบเนี้ย ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ถ้าจะกินเล็กน้อยมันกว่ามันจะมืด เดี๋ยวกว่าเป็นฝนเป็นลมไม่ได้แล่มาพูดลาตลาดเนอะ อืมเนาะ ใส่ละ จิ้นส้ม เนาะ ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินข้าวนะไปจี้ไปใจร้อยนะมาเลยเนาะ อบไก่เหมาะ อบไก่เมียง วันนี้นะ อ่ามันจะเหนียวหน่อยเนาะไก่เมืองเนาะ มันไม่ใช่เหมือนไก่พันธุ์นี่นะดอก เหมาะ ข้าวเหนียวเนี่ยเนาะ แข็งดี เดี๋ยวอยู่กรุงเทพสิบปีผมนึกว่า กินข้าว สวยละบ่กินข้าวหุงละกินข้าวเหนียวเนี่ยไปเราซ้อซื่อ เดี๋ยวสบายละเนาะข้าวมันมีขาย กู้ที่กู้แห่ง คนอีสานคนเหนือไปที่ไหนมันต้องบ่ลืมหีดหอยเนาะกินข้าวเหนียวเนาะ เอ้า เอาไปกินก่อนนะ เดี๋ยวคนอื่นจะน้ำลายไหล แกงเห็ดถอบ แกงเห็ดรอบมะแรงยอกกลางอ่างแม่ตากเด้อมา ผมจะกินก่อนเด้อ สวัสดีเนาะ เออเหมาะ ข้าเอามีก่อนเด้อ